พามาให้อาหารช้างครับผม เป็น สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เพื่อนๆ ทุกท่านครับผมนะครับ วันนี้พารออีกแล้วครับพี่น้องครับ อ่า วันนี้พามาเลาะที่ อยุธยาคือเก่าพี่น้องครับเนี่ยเอาพามา อ่า เป็นเมืองโบราณนะครับผมพี่น้องครับ อยู่ที่อยุธยานะครับผม เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม จุดแรกที่เราแวะก็คือมาเบิ่งช้างมาให้อาหารช้างนะครับผมเดี๋ยวก็สิไปเบิ่งพาไปเบิ่งไอ้ สถานที่ โบราณต่างๆนะครับผม นะฮะ เนี่ยนะครับ จุดแรกที่เราแวะจอดนะครับผม เนี่ย เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในเดี๋ยวเราพาไปให้อาหารช้างนะครับผมไป นี่นะครับ พามาให้อาหารช้างครับผม เป็น จุดแรกนะครับที่เขาจอด พามาให้อาหารช้างครับเดี๋ยว จุดต่อไปเดี๋ยวเขา อ่า น่าจะเป็น เขาไปเบิ่งอ่าเมืองโบราณนะครับ แล้วเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผมพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะแบบ ไว้ถ่ายรูปนะครับผมพี่น้องครับ เพราะว่ามีง่านะครับไอ้ตัวนั้น ตัวอื่น บ่มีแล้วนะครับ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไป ออกไปข้างนอกนะครับผมนะ ไป จุดต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผมไป นี่นะครับพี่น้องครับ เนี่ย พาแวะ อ่า เป็นจุด ที่สามนะครับผม หลังจากที่เราออกจากไอ้ อ่า บึ้งเอียงบ่ล่ะบึ้งพระรามนะครับผม นะครับ ยอดเจดีย์พี่น้องครับ นี่นะครับเป็น เหมือนกับวัดโบราณนะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ ไม่มีต้นบักทันนะพี่น้อง นี่ มัน อันนี้มันอ่าเที่ยงเที่ยงนะครับผมพี่น้องครับมันก็แดดก็สิร้อนแน่ผมบ่ได้เข้าไปทางในนะครับ นะครับเดี๋ยวถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง ก็คร่าวๆส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง เนี่ยนะครับ อุ้ย โคตรงามเลยครับพี่น้องครับ คันผู้ใดเคยมานี่ สิฮู้เลยอธิบายบ่ถูกเลยนะครับ เนี่ย บรรยากาศโคตรดีนะครับผม นี่กำแพงด้านนอกก็สิเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่สิเป็นซุ้มประตูนะครับ กำแพงยาวไปเลยนะครับผม เนี่ยก็สิมีการบูรณะนะครับ เนี่ยหม่องพี่น้องเห็นนี่แหละครับข้างหน้านี่ มีการบูรณะอยู่เรื่อยๆนะครับผม บ่ปล่อยให้มันแบบ พังไปเลยนะครับผมเพราะว่า อ่าไสสิแดดนะครับผมแล้วก็ฝนเนี่ยเนี่ยฝนก็เพิ่ง เพิ่งตกผ่านไปนะครับผมเนี่ย ดินยังชุ่มๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นจุดที่สาม วันนี้พามาเที่ยวอยุธยานะครับผมเมืองเก่านะครับผม เนี่ยนะครับ ก็เลยเก็บ บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวสิออกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราก็สิ ขี่รถอ่าเลาะไปตามเส้นทางนะครับผมเดี๋ยว อ่าบ่แน่ใจว่าสิ ได้ จอดหม้องใดอีกนะครับผม คัน หม้องใดสะดุดตา ก็สิได้แวะถ่ายพี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผมเนี่ยนะครับ เอาพี่น้องครับนะฮะ เดี๋ยว เราลองขับรถออกไปเรื่อยๆนะครับผมบัดหา พอ อ่าที่สะดุดตาเดี๋ยวผมจอด อ่าถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมไปครับ เนี่ย นี่นะครับ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ ใน บึงพระรามนะครับผมบึงพระรามนะครับเนี่ย เป็นอ่า หม่อง เขาให้แบบ จอดรถ นะครับริมบึงนะครับจอดรถนั่งเล่นนะครับผมเนี่ย นะครับ เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็น อาคาร พระที่นั่งเย็นนะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับบึงทั้งปุ่นก็เป็นบึงนะครับทั้งนี้ก็เป็นบึง บัดนี้ก็ สามารถจอดเนี่ยจังซี่ จอด เอ่อริมบึงเนาะ จอดริมบึง รับบรรยากาศนะครับลมเย็นๆนะครับพี่น้องครับ เนี่ยบางคนก็นอนเล่น จอดนอนเล่นคนนั่งเล่นนะครับนะ เนี่ยเขาก็มาจอดเขาก็มาจอดจังซี่ จริงๆหม้องนั้น มันเป็นทางเนาะ <laughs> แต่ว่ามันมีจอดปิดทางไว้ทั้งพุ่นก็เลยเขาเจ้าให้แล่นทางล่างนะครับแล่นได้ เนี่ย พู้นทางไปฮอดพุ่นแล้วครับวนไปพุ่น ขึ้นสะพานก็ได้เด้เนาะ ขึ้นสะพานนั่นก็ได้เด้ ก็สิเป็นริมบึง จอดนั่งเล่นนอนเล่นครับผมพี่น้องครับนี่
เลยมองนั่งดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
หมดหมด
พัก สักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราสิพาเลาะไอ้ ทางด้านนู้นนะครับเป็น อ่าเหมือน เขาเอิ้นอิหยังก็เป็น เป็นไอ้อันนี้โบราณ
พระปาง
เอ่อเป็น เป็นพระปรางเหรอ
พระปาง
เป็นแบบเหมือนเจดีย์โบราณนี่หยังซี้นะครับเดี๋ยวเรา
โบสถ์
เออเป็นโบสถ์เป็นน่าสิเป็นวัดเป็นหยัง โบราณ เดี๋ยวเรา แวะ นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับนี่ เอาครับผมพี่น้องครับนะครับ หลังจากที่เรา ออกจากไอ้ บึงพระราม แล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศใน อ่า อย่างล่ะเป็นเหมือนกับ วัดเก่านะพี่น้องนะ นะครับ มื้อนี้ พาพี่น้องเที่ยวสามจุดนะครับผม <laughs> นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยว เฮาก็สิได้ออกเมื่อนะครับผมพี่น้องครับนะฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่นะครับผม นะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นะด้วยครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ